คลิปนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีนะครับอัปเดตอีเวนต์จี้เครื่องรางใหม่ครับเป็นจี้เครื่องรางนะครับที่กลับมาอีกครั้งนะครับสุดฮิต S บวกนะครับ เป็นจี้เครื่องรางสุดเกร่งนะครับที่กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็มีหลายจี้เลยนะครับอ่าอย่างเช่นนี้ครับ เลสมอนเตอร์นะครับอุปกรณ์เลียนแบบเรืออวกาศ รองเท้าโล่นะครับ โดรนพิทักษ์วิกตอรี่ jetpack ราชาดับเบิล แล้วก็อีกมากมายนะครับ มาเดี๋ยวก็ไปเปิดกันเลยนะกันนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องดองก่อนนะครับ โอเค อ่ะ กล่องพรีเมียม ได้เป็นดาวกระจายมานะ ไปเดี๋ยวผมลองใช้เพชรเปิดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองสักสิบรอบดูนะ อ่ะรอบแรกครับ โอเคได้นินจามานะครับรอบที่สองครับ รอบที่สาม รอบที่สี่ครับ รอบที่ห้า รอบที่หก รอบที่เจ็ด รอบที่แปด โอเคดาวกระจาย รอบที่เก้า รอบที่สิบ สิบรอบห้าร้อยเพชรนะครับ <laughs> ได้มาแค่สองชิ้นเองนะครับจี้นะ ถือว่าค่อนข้างเกลือนะครับ กล่องลัคกี้ก็ไม่โผล่เลยนะ โอเค ลัคกี้ก็ไม่มาเลย อ่ะเดี๋ยวมาต่อสักนิดสักหน่อยแล้วกัน ยังไม่มานะ โอเคครับดาวกระจายมา สิบสี่รอบ โอเคครับ ขาดนินจา A บวกนะครับ หนึ่งชิ้นนะ ก็ โอ้โห แลกเยอะเลยเนี่ยต้องใช้นินจา S นะครับ สองชิ้นขึ้นไปนะ อืมถือว่า ต้องใช้เพชรเยอะเนี่ยในการสุ่มนะ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ